กำเนิดใหม่ของตำนานในเวอร์ชัน หนึ่งพันสามร้อย ซีซี Honda เปิดตัวสุดยอดสปอร์ตไบค์ในคลาสใหญ่กับ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งพันสามร้อย ปี สองพันยี่สิบหก ที่เป็นการยกระดับทั้งสมรรถนะและเทคโนโลยีขึ้นไปอีกขั้น การมาถึงของเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสามร้อย ซีซี ในตระกูล ซี บี อาร์ นับว่าเป็นก้าวใหม่ที่ Honda ต้องการผลักดันขอบเขตของรถซูเปอร์ไบค์ให้ล้ำหน้ากว่าเดิม ทั้งในแง่ของพละกำลังความแม่นยำในการควบคุมและความสะดวกสบายในการใช้งานทั้งบนถนนและสนามแข่งขัน โดย Honda ซี บี อาร์ หนึ่งพันสามร้อย ถูกพัฒนาขึ้นจากแนวคิด Pure Power Pure Control ซึ่งมุ่งเน้นการถ่ายทอดพละกำลังอย่างตรงไปตรงมา ควบคู่กับระบบควบคุมที่ฉลาดล้ำ เพื่อให้ผู้ขับขี่ได้สัมผัสประสบการณ์ที่สมบูรณ์แบบในทุกย่านความเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการขี่เดินทางไกลหรือการทะยานไปบนแทร็กความเร็วสูง เครื่องยนต์ใหม่ขนาดใหญ่แรงดันมหาศาลพร้อมระบบควบคุมอัจฉริยะ หัวใจของ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งพันสามร้อย ปี สองพันยี่สิบหก คือเครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงขนาดความจุ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ซึ่งได้รับการพัฒนาใหม่ทั้งหมด ด้วยเทคโนโลยีหัวฉีด พี จี เอ็ม ดี เอส เอฟ ไอ Generation ล่าสุดควบคุมการจ่ายน้ำมันด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ละเอียดระดับมิลลิวินาที พร้อมกล่อง อี ซี ยู ที่เรียนรู้พฤติกรรมผู้ขับขี่ได้แบบเรียลไทม์ให้พละกำลังสูงสุดกว่า สองร้อยห้า แรงม้าที่รอบเครื่อง หนึ่งหมื่นห้าร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า นิวตันเมตรที่ แปดพันแปดร้อย รอบต่อนาทีสิ่งที่โดดเด่นไปกว่านั้นคือระบบ VTEC Sport ที่ช่วยเปลี่ยนแปลรูปแบบการทำงานของวาล์วในรอบเครื่องที่ต่างกัน เพื่อให้ได้สมรรถนะสูงสุดในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบ Quick Shifter แบบ สอง ทิศทางที่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วโดยไม่ต้องใช้คลัตช์ ระบบ Launch Control สำหรับการออกตัวเร็ว และโหมดการขับขี่ให้เลือกถึง ห้า รูปแบบทั้งแบบ Street Rain Sport Track และ Custom ดีไซน์ที่ดุดันทรงพลังและลู่ลมขั้นสุด ภาพลักษณ์ของ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งพันสามร้อย ปี สองพันยี่สิบหก เป็นสิ่งที่โดดเด่นไม่แพ้เครื่องยนต์ ด้วยการออกแบบแฟริงใหม่ทั้งหมดภายใต้แนวคิด Aero Predator ที่ผสานระหว่างความลู่ลมและอารมณ์ความเป็นนักล่าบนท้องถนน ตัวถังออกแบบให้แคบในช่วงกลางเพื่อความกระชับกับท่วงท่าการขับขี่ และขยายออกในช่วงหน้าด้วยวิงเล็ตคู่แบบแอโรไดนามิก ช่วยเพิ่มแรงกดเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วสูง ด้านหน้าเป็นไฟเลดเต็มระบบพร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ทรงตาเหี่ยวที่ให้ความรู้สึกดุดันเฉียบคม ในขณะที่ท้ายรถถูกตัดสั้นตามสไตล์สปอร์ตยุคใหม่ พร้อมท่อไอเสียไทเทเนียมแบบสั้นที่ให้เสียงคำรามดุดันทุกครั้งที่เปิดคันเร่ง บังลมหน้าปรับระดับอัตโนมัติได้ตามความเร็ว อีกทั้งยังมีแผงหน้าปัด Full Digital ที เอฟ ที ขนาด หกจุดห้า นิ้วพร้อมระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Honda Ride Connected รองรับแผนที่การแจ้งเตือนและการตั้งค่ารถผ่านแอป แชสซีและระบบช่วงล่างที่ถูกจูนมาเพื่อควบคุมได้อย่างแม่นยำ Honda ไม่ได้เน้นแค่แรงม้าแต่ยังใส่ใจในรายละเอียดของระบบควบคุมด้วยการพัฒนาเฟรมแบบ twin spar อลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบาและให้ความแข็งแกร่งสูง รองรับด้วยระบบกันสะเทือนหน้าแบบโช้คหัวกลับ Showa บี พี เอฟ ขนาด สี่สิบห้า มิลลิเมตร ปรับความหนืดได้เต็มรูปแบบและด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยว Pro-Link พร้อม sub tank จาก Öhlins ที่สามารถปรับระดับได้ทั้ง compression และ rebound เพื่อให้เหมาะกับทุกลักษณะการขับขี่ ระบบเบรกหน้าแบบดิสคู่ขนาด สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตร คาลิเปอร์ Brembo Stylema สี่ pot พร้อมเบรกหลังขนาด สองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร คาลิเปอร์ Nissin พร้อมระบบ เอ บี เอส แบบ Cornering ที่ทำงานร่วมกับ ไอ เอ็ม ยู หก แกนช่วยให้เบรกได้อย่างมั่นใจแม้ในขณะเอียงตัวเข้าโค้ง นอกจากนี้ระบบ Traction Control Wheelie Control และ Engine Brake Control ยังสามารถตั้งค่าระดับการทำงานได้อย่างอิสระ เพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถจูนการควบคุมตามสไตล์ของตนเองได้อย่างแม่นยำ สปอร์ตไบค์ที่พร้อมสำหรับทุกเส้นทาง ไม่ใช่แค่ในสนาม แม้ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งพันสามร้อย จะถูกออกแบบมาเพื่อความเร็วและความแรงแบบเต็มพิกัด แต่ก็ไม่ได้ทิ้งความสะดวกสบายในชีวิตประจำวัน ด้วยท่านั่งที่ออกแบบมาอย่างลงตัว เบาะรองนั่งแบ่งสองระดับให้นั่งสบายในระยะทางไกล ระบบ Cruise Control สำหรับการขับขี่ทางไกลแบบผ่อนคลาย ระบบกันสะเทือนที่นุ่มนวลในโหมด street และเสียงท่อที่ถูกปรับให้ไม่ดังเกินไปในโหมดปกติ ทำให้สามารถขับใช้งานในเมืองได้โดยไม่เป็นภาระเกินไป น้ำหนักรถรวมของ ซี บี อาร์ หนึ่งพันสามร้อย อยู่ที่ประมาณ สองร้อยสิบแปด กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบาอย่างไม่น่าเชื่อเมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ขนาดนี้ ถังน้ำมันขนาด ยี่สิบ ลิตรช่วยให้เดินทางได้ไกลโดยไม่ต้องแวะเติมบ่อย ตัวรถมีวางจำหน่ายทั้งหมด สาม สี คือสีแดง Pearl Fire Red สีดำ Graphite Black และสีเทาไทเทเนียม Metallic Silver โดยราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งเมื่อพิจารณาจากสิ่งที่ได้ ทั้งเครื่องยนต์เทคโนโลยีและดีไซน์แล้วถือว่าเป็นซูเปอร์ไบค์ระดับเรือธงที่คุ้มค่าและน่าครอบครองอย่างยิ่งในปี สองพันยี่สิบหก นี้